แล้วก็อันนี้เป็น อันที่เรา ไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะใช้มีด อะไรก็ได้นะครับ เจาะตรงนี้นะครับ เพื่อให้เข้ากับเหล็กนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ได้ดาบนะครับ ส่วนวิธี การทำ อันนี้นะครับ เราก็จะเอาไปลนไฟนะครับลนไฟปุ๊บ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 แล้วเราก็จะเอามาตีตีตีให้มันขยาย แล้วเราก็เจาะรูกลางลงมานะครับ ก็มันจะได้เป็นมีดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ดูวิธีการหลอมเลย ดูวิธีการลนไฟ แล้วเราก็จะจุดไฟ ความ ไม้นี้จะทนต่อไฟนะ
ไฟครับ
ก็จะใช้ความร้อนประมาณ 2,000 2,000 อะไรวะ
350
2,350 นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะ เราก็จะเอาลนไปในไฟนะครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่ง
พอครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็จะออกมาครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะครับว่าวิธีการทำปอกการหัดอะไรพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบเหล็กน้ำพี้ที่เราหลอมแล้วก็เป็นแท่งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอามาต่อกับแท่งเหล็กที่เราทำไว้นะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ติดด้ามนะ เดี๋ยวจะติดด้ามเลยนะครับ ก็ต้องตัดเหล็กน้ำพีไปนิดสักนิดหน่อยครับ ก็
จงโอ้ยนี่เดี๋ยว
ต้องใช้ วิธีตัดเยอะเลยครับ
ตรงนี้ออกครับเพราะมันเป็นเหล็กครับ
ต้องแงะออก เหล็กน้ำพีนี่จะแข็งมากเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นเหล็กน้ำพีก็ไปที่
อุตรดิตถ์นะครับ
อุตรดิตถ์นะครับ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์บ่อเหล็กน้ำพีนะครับ ก็สามารถไปขุดดาบเหล็กน้ำพีไปขุดเหล็กน้ำพีได้นะครับ แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์โชว์ดาบเหล็กน้ำพีนะครับ ก็ดาบเหล็กน้ำพีที่นั่นก็จะมีความยาวที่สุดในโลกนะครับ และใหญ่ที่สุดในโลกก็ ยาว 9.2 เมตรนะครับ ส่วนความหนักก็ 400 เท่าไหร่นะ
50 ตัน
450 กิโลกรัม
กิโลกรัมเอ้ยลืมไป
นะครับ ก็อันนี้ก็เราจะ อันนี้เราก็
มันจะยาวไปนะครับ
มันจะยาวไปนะครับ เราก็เลยต้องตัดสักหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
อีก
ทาสีตรงด้ามทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สัก
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูดาบที่ทำเสร็จกันแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบเหล็กน้ำพีนะครับ ที่ เราทำเสร็จมาแล้วนะครับ ที่เราทำเสร็จมาแล้วนะครับ ก็จะทาสี ติดเชือก สีเหลืองติดเชือก แล้วก็ทาสีอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ช่างที จับดูนะครับ
โอ้โหยาวมากเลย
หนักไหมครับ
โอ้หนักเราเกือบตันนะครับ
แต่ว่า เราจะถือไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ให้ช่างกล้องถือครับ เดี๋ยวช่างกล้องงอนครับช่างกล้องลองถือดูครับ ช่างกล้องถือดูครับ
หนัก
เนี่ยหนักไหมครับหนักไหมครับ ช่างกล้อง
หนักหนักหนัก
หนักมากเลยครับ ประมาณกี่กิโลครับ
ก็
เกือบตันนะครับ
น่าจะ 5 กิโลมั้ง
ครับครับครับก็เราอันนี้เราก็จะมา จากดาบเหล็กน้ำพี้นะครับ ที่เราขุดมาได้เป็นแท่งยาวๆนะครับ ก็ อันนี้ก็จะคมมากเลยนะครับ คมที่สุดนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ช่างกล้อง แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันหน้าเราจะมาทำอย่างอื่นก็อยากรู้ก็ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ